เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
9 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ ทั่วโลกติดโควิด -19 กันไปแล้วกว่า 121 ล้านค่ะ วันเดียวเพิ่มมากว่า 400,000 ราย สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ประจำวันที่ 17 มีนาคม 2564 ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ 7:10 น.ตามเวลาในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้พบการติดเชื้อทั่วโลกไปแล้ว 121,214,668 รายค่ะ เพิ่มมาประมาณ 435,777 ราย และเสียชีวิตไปแล้ว 2,681,564 รายค่ะ เพิ่มขึ้น 9,481 ราย และก็รักษาหายไปแล้ว 97,786,316 รายค่ะ ประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็คือสหรัฐอเมริกาค่ะ เมื่อวานนี้ติดเชื้อเพิ่มมากว่า 50,281 ราย ทำให้ยอดสะสมทะลุไป 30,189,889 รายแล้วค่ะ และก็เสียชีวิต 549,195 ราย ส่วนบราซิลก็หนักค่ะ เมื่อวานติดเชื้อเพิ่มมาประมาณ 84,124 ราย ทำให้ยอดติดเชื้อสะสมทะลุ 11,609,601 ราย เสียชีวิต 282,400 ราย ขณะที่อินเดียติดเชื้ออีกประมาณ 28,869 ราย ทำให้ยอดสะสม 11,438,464 ราย และก็เสียชีวิต 159,079 รายค่ะ ส่วนรัสเซียนะคะ ตอนนี้ก็ติดเชื้อไป 4,409,438 ราย เสียชีวิตไป 92,937 ราย สหราชอาณาจักรติดเชื้อ 4,268,821 ราย เสียชีวิต 125,690 ราย ประเทศไทยค่ะอยู่อันดับที่ 115 ตอนนี้มีการติดเชื้อไป 27,154 รายแล้ว เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้น 149 ราย เสียชีวิต 87 ราย รักษาหายไปแล้ว 26,299 รายค่ะ ส่วนนายแพทย์สาธารณสุขนครปฐมก็ระบุนะคะพบการติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเติมมาอีก 25 รายค่ะ ในพื้นที่ตอนนี้ติดเชื้อไปแล้ว 145 ราย สั่งเฝ้าระวังเข้ม ติดตามรายละเอียดกับคุณนพมาศบุญสงครามค่ะ
นายแพทย์วิโรจน์ รัตนอมรสกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐม เปิดเผยสำนักข่าว INN ถึงสถานการณ์การระบาดระลอกใหม่โควิด -19 ว่า จากเดิมมีผู้ติดเชื้อจำนวน 120 ราย ขณะนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเป็น 25 ราย ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ค้า 7 ราย กลุ่มผู้สัมผัสหรือไปตลาดอีก 18 ราย โดยยอดสะสมทั้งสิ้น 145 ราย ส่วนในเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด -19 ล็อตแรกนั้นได้ฉีดให้กับ 2 กลุ่ม คือบุคลากรทางการแพทย์และบุคลากรด่านหน้า หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านต่างๆ ที่ใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้ในปลายเดือนมีนาคมจะมีการฉีดวัคซีนเพิ่มอีก 28,000 โดส โดยจะแบ่งฉีดเป็น 14,000 โดส มี 3 กลุ่ม คือกลุ่มแรกได้แก่ บุคลากรทางการแพทย์ คลินิก ร้านยา ส่วนกลุ่ม 2 ได้แก่อสม.มูลนิธิ และกลุ่ม 3 ได้แก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่มีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 59 ปี รวมประมาณ 6,000 คน ซึ่งที่ผ่านมาทางจังหวัดได้มีการตรวจเชิงรุกกลุ่มแรงงานต่างด้าว กลุ่มผู้ค้าที่มาซื้อของจากตลาดปทุมธานีไปขายยังตลาดอื่นด้วย นพมาศบุญสงคราม ผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ
ไปดูเรื่องทางการเมืองกันบ้างค่ะ ศักดิ์สยามรอพรรคพลังประชารัฐนะคะแถลงปม 6 สสดาวฤกษ์กรณีการโหวตสวนมตินะคะย้ำว่าเรื่องนี้ต้องเป็นบรรทัดฐาน นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะว่าจนถึงขณะนี้สสดาวฤกษ์ก็ยังไม่ได้ออกมาขอโทษตนเองและออกหนังสือขอโทษซึ่งตนเองก็รออยู่ทางนี้ทราบว่าทางพรรคพลังประชารัฐจะมีการแถลงถึงกรณีดังกล่าวในวันนี้ก็ต้องรอฟังนะคะว่าจะดำเนินการอย่างไรส่วนหากสสดาวฤกษ์มาขอโทษต่อการกระทำนั้นตนก็ขอถามว่าบรรทัดฐานในการทำงานของพรรคร่วมหรือว่าพรรครัฐบาลผสมควรจะปฏิบัติอย่างไรซึ่งแม้แต่นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็ยังออกมาอธิบายว่าถ้าการลงมติของสสทั้ง6คนถูกต้องก็แสดงว่าสสกว่า100คนของพลังประชารัฐไม่ถูกซึ่งสิ่งเหล่านี้คิดได้ว่าจะเป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติตัวของรัฐบาลถึงแม้เป็นเอกสิทธิ์ความเป็นสสที่จะทำได้ซึ่งไม่ใช่เพียงเฉพาะสส6คนนี้เท่านั้นสสทั้งหมดสามารถทำได้แต่ถามว่าจะมีความสามัคคีกันได้อย่างไรและจะเป็นพรรคการเมืองกันได้อย่างไรหากทำเช่นนั้นก็ต้องเป็นสสอิสระไม่สังกัดพรรคการเมืองโดยย้ำว่าเรื่องนี้จะทำให้เป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติต่ออนาคตค่ะ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าสังคมรู้อยู่แล้วนะคะการเป็นบุคคลสาธารณะต้องถูกตรวจสอบตลอดเวลาค่ะและก็ยืนยันการทำงานของตนเองก็ไม่เคยมีอคติและหากใช้อคติในการทำงานนะคะก็จะไม่สามารถทำงานได้เลยและก็จะใช้ความรู้สึกในการทำงานไม่ได้เพราะว่าต้องยึดระเบียบกฎหมายยึดหลักธรรมาภิบาลและก็ยึดมติของครม.ด้วยค่ะ จบการเสนอข่าว 9:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN